ถ้าคุณมองหารถมือสองคุณภาพดีนะครับ การันตีสภาพนะนึกถึงเราเลยนะที่นี่ Eddy Smart Car มีรถมือสองคุณภาพดีไว้ให้บริการกับลูกค้านะครับและที่สำคัญครับที่นี่เป็นเต็นท์รถมือสองที่ทำให้ลูกค้าออกรถได้ง่าย ๆ นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็ออกรถใช้เงินน้อยครับ เราจะทำให้ลูกค้าออกรถใช้เงินให้น้อยที่สุด แล้วก็ทำให้ลูกค้าออกรถให้ง่ายที่สุดนะครับ รถของเรามีรับประกันหลังการขายให้ทุกคัน ตรวจสภาพก่อนเอามาขายนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ รถของเรามีทั้งรถเก๋งสวยๆนะครับ ราคาไม่แพง พร้อมให้ทุกท่านได้เลือกหรือซื้อหากันไม่ว่าจะเป็นรถแบบกระบะแต่งกระบะสี่ประตู ตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับรวมไปถึงรถอเนกประสงค์ด้วยนะครับก็จัดให้ได้หมดนะครับที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนนะครับ โดยเฉพาะเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นช่วยค่างวดให้กับลูกค้านะครับ ไม่พอครับเรามีนี่เลยค่าไฟแพงๆเรามีโปรโมชั่นช่วยจ่ายค่าไฟให้กับลูกค้าด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากออกรถไปแล้วยังไม่อยากผ่อนนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นให้ขับฟรีกั้ง เก้าสิบ วันนะครับ จ่าย หนึ่งพัน ยังไม่ต้องผ่อนนะขับฟรีไปเลยครับ เก้าสิบ วันนะครับ เอกสารไม่ครบนะครับทำอาชีพอิสระหาบเร่แผงลอย สลิปเงินเดือนไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง เราก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ แม้แต่ติดแท็กซิ่งก็พอที่จะช่วยเหลือลูกค้าได้นะ ขอให้คุยกันก่อนได้เลยนะ เรามีบริการให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องกังวลไปว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดจะออกได้ไหม เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็จะส่งรถให้ถึงบ้านนะครับ รถทุกคันรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ซื้อแล้วไม่ซื้อเลย ดูแลหลังการขายให้เต็มที่นะครับ คุยกันกันเองนะ ไม่มี หลอกลวงลูกค้าอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถมือสองนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีแนะนำแล้วก็ให้บริการลูกค้าทุกคนทุกท่านครับผม